Santa doesn't my father ออกไป
เอา
ไปอย่าตามกูมาออกไปแล้วเอออย่าตามมามามาไม่กูหนีแป๊บด้วย
เอา เอา
Santa does my
เนี่ย ไป
doesn't use my father no no no
อ่ะ อ่ะหนึ่งสอง ทำอะไรเนี่ยเอาท่านท่าน ท่านเอาออกไม่ได้ออกไม่ได้ช่างเขาไปโทษครับสวัสดีทุกคนครับอยู่กับผมภูมิครับทุกคนตอนนี้อยู่ในเกม อ่า Roblox กันแล้วทุกคนใครตายวะเนี่ยเราอยู่ในเกม Roblox ทุกคนอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า The Rose Scar ซึ่งเป็นแบบที่แบบว่าเออ ที ซี เอ ซี ได้ดึง developer เข้ามา เทปะล่ะ เต้นเอาเต้นเข้าไป แหมหล่อที่เลยรู้สึกผอมลงก็บอลแล้วทั่วไปแล้วก็ไปดูเลยทุกคนก็คือจะมีกฎก็คือถ้าได้แอดมินแล้วอย่าห้ามใช้คำสั่งมั่วซั่วเออประมาณว่าไงคำสั่งแบบคิวคิวปอยใช่ปะ ใช้กระโดดทีเร็ว ใช้กระโดดใช้กระโดด กระโดดเออนั่นแหละห้ามทำ map พังใช่ใช้บีทูเหมือนปอนใช่ปะกระโดดทีกระโดดทีปอนใช้บีทูทำ map ทำ map พังใช่ปะใช่ด้วยด้วยแม่บอกแล้วถ้ามีแขกมาโปรดให้เกียรติ โปรดให้เกียรติ <laughs> ทำว่าตายอย่างนี้ผมว่ายังไงแล้วก็ ห้ามขอแอดมินจะให้เฉพาะยูทูบเบอร์และกิจกรรมเท่านั้นถ้าผิดกฎข้อใดข้อหนึ่งมีเตะครับ ปอนอยากโดนเตะป่ะปอน ก็โดนทีให้โดนถ้าอยากโดนเตะอะโดนที You are YouTuber ก็ใช่ไงแต่ผมไม่ต้องการให้เขาเอาไอ้ยศอะไรมาให้ผมทำงานไม่เอา อ่ะต่อไปก็คือในวันจันทร์วันศุกร์ผมจะมาดู map ใช่ปะ ค่อยมาดู map ปะปอน เอฟ ซี yeah yeah เอฟ ซี อย่างชอบเลยแล้วก็มีใครมาเล่นไหมทำอะไรอยู่ในเวลาสิบหกนาฬิกาถึงสอง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาส่วนวันเสาร์จะมาดูแบบในเวลาเจ็ดโมง บ้าบออยู่ตั้งยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาแค่อยู่ทั้งวันนะปอนเนาะโดนทีโดนที เดี๋ยวใช่ไหมก็โดนทีละปอนพิมพ์ปอนต้องพิมพ์แน่ๆเลย map นี้ มีโมเดลฟรีบ้างทำเองบ้างนี่ก็เป็นมอเตอร์ไซค์ที่ไงนะพี่บี้ซื้อให้กับทีมงานใช่ปะมีไม่กี่คนเองใช่ปะ ใช่ปะ กระโดดทีกระโดดทีใช่กระโดดทีเรา เออนั่นแหละใช่เลยไปทุกคนทุกคนไปเรามาดูกันทุกคน ไอ้ทุกคนเป็น signature ทุกคนเห็นปะบอล ปอคืนนะ Santa is garbage ใช่ปะ Santa is is my garbage บอลคือ garbage ใช่ปะ ขยะ no โอเคโอเคไปไปโทรไปก็เป็นห้องน้ำของบิ๊กเดอะสกาทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวครัวมันต้องอยู่อีกฝั่งหนึ่งหรือฝั่งนี้วะ น่าจะฝั่งนี้ปะ I am Christoph ไอ้ยาอย่าเล่นอย่างนี้ คุณคือแบบประยุทธ์ใช่ปะแบบ not Santa ไม่ใช่ Santa ว่ะไม่ว่าว่าที่คนไปนี่ก็เป็นห้องน้ำยังไม่มีอะไรใหญ่เฮ้ยชักโครกว่ะ อ่ะชักโครกปอนออกไป ออกไปถ้าอย่างนี้ไม่ได้แล้วปอนทุกคนก็ตอนนี้เรามาอยู่กันที่อ่าหน้าหน้าแบบของ พุ่มหญ้าเอาไงเอาซานต้าไปไหนแล้ววะ ซานต้าไปไปแล้วทุกคนอ่ะเราเป็นพวกน้ำจับของคนสร้างปะ อ่ะ จุด teleport เป็นหุ่นยูทูบเบอร์ที่เข้ามาเล่น let's go อ้าวยูทูบเบอร์ว่ะ The Express อ่านถูกปะ Censor ด้วยตรงนี้อ๋อ ยูทูบเบอร์คนนี้จะแบบโอ้ยหล่อเท่ผมว่าหล่อเท่ คุยตามโอ้โห แปดสิบคนเนี่ยโคตรเยอะ เยอะกว่าผมอย่างเงี้ย มีคนดูดิ อ่ะยังไงเอ่ย อะไรวะ live stream คนดูต้องก็สี่สิบสี่คน เยอะกว่าผมอีกฮันเดอร์นี่เป็นเฮ้ยจอห์นจอห์นนี่ซ่าอ่ะผมว่าคนนี้ผมว่าผมรู้จักคนนี้นะ คนนี้เขาดูหล่อเท่มา เฮ้ยทำไมเป็นอย่างนี้ไม่ได้แล้วก็เป็นช่องปอน ปอนเออว้าวเฮ้ยมันเดือดสี่สิบนี่นะ เออสี่สิบอะไรวะเนี่ยอาชาอาซาฮซัม ของอะไรของปอวะงงมากงงงงง ไอ้เป็นเดือดสี่สิบทุกคนผมพอรู้จักเขาอยู่นะ คุยตามเขาเท่าไหร่วะปอน พิมพ์เลขมาเร็ว ผมไม่ค่อยได้ดูเขาไอ้ ปอนพิมพ์หรอกปอนเนี่ย ผมอ่านไม่ไทยไม่ได้บอกแล้วไงนี่เป็น Pence M Pence M Channel แอบแบ่งทุกคน เราสองเมื่อเราสองคนใช่ป่ะปอน เอฟ ซี เหรอ เดี๋ยว เอฟ ซี ใช่ใช่ ใช่ใช่ทั้งหมดมันก็ทั้งสองคนเนี่ยมาสองคนนี้เลยไอ้ก็เป็นที่ผ่านไปแล้วก็คนนี้มาอยู่ใน Discord เขาใช่ปะคนนี้เหมือนจะอยู่เป็นนามิซาแรงซาแรง เฮ้ยมิโตะอิสบีเฮ้ยคนนี้ก็เท่ เฮ้ย ว้าว I am YouTuber too ฉันก็เป็นยูทูบเบอร์ว้าวปอยูทูบเบอร์แน่ว้าวหล่อเท่มากเลย ไม่ปอเป็นยูทูบเบอร์เหรอ แน่แน่เออมีโบกมือด้วยเอาโบกมือเอาอีกทีอีกอีกหนึ่ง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 อีกทีเอามามามาผมถ่ายรูปนะอ่ะหนึ่งสอง นออย่างเท่ อ่ะเอามาอีกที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 อีกไปเออไปไปไป หนึ่ง ไปเลยก็ลงไปไปต่อในสตูดิโอทุกคนเฮ้ยนี่พูดนี่พูดตั้งนานยังไม่เข้าสตูดิโอหรอเนี่ย ไปยังไงวะปอดเออนะออกไปแล้ว ไฮโดรนจะเป็นห้องเก็บ prop ทุกคนซึ่งตรงนี้จะมีเสื้อผ้า ของอะไรเต็มไปหมดเลยเป็นที่ใช้เก็บรองเท้าของทั่วไปทุกคน ชั้นบนเลยเหรอชั้นล่างมากกว่าปอน อ่าเป็นห้องเก็บรูปภาพของพัก จี เอ็ม ห้องพัก จี เอ็ม อ่าทุกคนก็มีอะไรมากมาย เฮ้ยอันนี้มัน The Gift คือแบบซีรีส์อ่ะนะ The Gift ทุกคนถ้าใครดูนะเพราะว่ามันเท่มากปอนเคยดูป่ะปอนเคยดูป่ะ ปอนเคยดูป่ะ The Gift อะดูป่ะ yeah ปอนเคยดูทุกคนก็ทุกคนผมไม่ใช่ว่า The Gift ภาคสองมันใช่ป่ะเขาถ่ายเสร็จแล้วเนาะครับก็เป็นซีรีส์มากมายที่ผมไม่รู้จักรู้จักแต่แค่ The Gift นะ แล้วก็มีอะไรมากมายเฮ้ยมีห้องด้วยว่ะ นี่มันไอ้มดนี่มันแบบว่าไง Mask Rider บอลดู yesterday yesterday ก็เออ เขาเพิ่งถ่ายเหรอ โอเคไปไปห้องอื่นต่อไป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  บอลว่าอะไรเนี่ย เดี๋ยวไปดูกันไปดู ดูไป ผมว่าอะไรเนี่ยผมว่าอะไร My home บ้านของคุณเหรอ บ้านกูเหรอ บ้านของคุณเหรอปอน บี ที บัตร อะไรไงต่อ ให้มันจบให้มันจบ I don't have นี่คือบ้านของฉันและฉันไม่มีและฉันไม่มีกุญแจ อะ โอ้โห เจ้าของบ้านบ้าบ้าบอ I don't have key แหมปอนแหม ครับผมครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วปอนเนาะ ปอนลงมา โอเคไปครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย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 ก็เออ ก็ไม่เออเป็นไงโอ้โห สารต้าสุดยอดมากโอ้โหบ๊ายบาย